นะฮะอ่ะเอา
ทีมงานของเราอีกท่านหนึ่งนะคะด้านมุมสุดทางนู้นเลยนะคะเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายสื่อสารองค์กรเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายสื่อสารองค์กรสวพเก้าหนึ่งคุณสกลถาวรการพี่บอยพี่บอย
ครับ งั้นก็ขออนุญาตทั้งหมดเลยนะครับผมคุณจิตผ่องใสศรีวังพลครับผู้อำนวยการฝ่ายทรัพยากรบุคคลและจิตอาสาสัมพันธ์ครับคุณพิชยาอัครวานิชนะครับผู้อำนวยการฝ่ายรายการ เอาละครับในช่วงแรกนี้นะครับก็ขออนุญาตท่านรองเนาะได้ให้โอวาทแล้วก็พูดถึง กิจกรรมวันเด็กในปีนี้นะครับแล้วก็ทักทายนะครับน้องๆนะที่มาร่วมกิจกรรมด้วยนะครับ
ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะสำหรับกิจกรรมการจัดกิจกรรมปีใหม่ในปีนี้นะคะก็
สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆหนูๆนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะที่บ้านสวพเก้าหนึ่งของเรานะคะ
พี่นะคะขอแต่งตัวว่าพี่นะคะวันนี้เป็นวันของน้องๆก็ขอให้น้องๆมีความสุขนะคะ
วันนี้ค่ะกิจกรรมวันเด็กนะคะ ปี
เอ่อ
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ก็
ของเรานะ
ในโอกาสวันเด็กปีนี้นะคะในนามของกองตำรวจสื่อสารสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
เริ่มขึ้นแล้วจ้านะคะอย่างที่เราเกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้นะคะในไลฟ์แรกนะ
รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้มีโอกาสได้
อ๋อนะคะว่าเก้าโมงเนี่ยนะคะเรามีการเริ่มเปิดงานจ้านะคะ
มอบความสุขให้กับน้องๆทุกคน
นี่จ้า
กับ รายการข่าวจราจรสวพเก้าหนึ่งของเรานะคะที่จัดขึ้น
ตอนนี้นะคะทาง ด้านของกองตำรวจสื่อสารสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะก็มีการเปิดงานอยู่นะคะ
โดยตระหนักถึงความสำคัญของเด็กและเยาวชนนะคะเพื่อให้น้องได้รับความสุขสนุกสนาน
รวมถึงคณะผู้บริหารของสวพเก้าหนึ่งของเราค่ะ ด้านหลังเลยนะคะ
มีความคิดสร้างสรรค์มีการกล้าแสดงออกนะคะเปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้กับน้องๆ
คุณใจตนาศรีวังพลค่ะคุณสุนัยอังคทาวนิชค่ะคุณสกลถาวรการคุณจิตผ่องใสศรีวังพลนะคะ
ในการร่วมกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจในงานนี้นะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าการจัดกิจกรรมวันเด็กในปีนี้น้องๆทุกคนจะได้รับความปรารถนาดีจากพี่ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะที่ให้กับน้องนะคะ
และผู้บริหารจากทางด้านของวิริยะประกันภัย
ก็ ขอให้น้องนะคะทุกคนมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงตั้งใจศึกษาเล่าเรียน หมั่นฝึกฝนตนเองให้เติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในสังคมนะคะและเป็นกำลังใจเป็นกำลังสำคัญในการที่จะพัฒนาประเทศชาติต่อไปค่ะก็ของพี่ก็ขออวยพรให้น้องๆทุกคน โชคดีได้รับจักรยานกันทุกคนเลยนะคะค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
สวัสดีคุณวัยรุ่น
ขอบคุณท่านรองครับ
คันที่หนึ่งออกไปเรียบร้อยแล้ว
วัคซีนค่ะ อ่า
อ่
จะบอ
ทีมงานบอ
า
กว่าระหว่างที่เรามีการ
กมอบเลยมอบเลยมาทาง
มอบกันเลยนะครับน้องๆที่โชคดีได้รับจักรยานนะครับขออนุญาตมาทางนี้เลยนะฮะมามารับกับท่านรองเลยนะ
เปิดงานไปเมื่อสักครู่นี้ นะคะ จักรยานคันแรกแตกไปแล้ว จักรยาน
สำหรับ
ใช่ไหม
คันแรกแตกไปแล้วนะคะ
การจับรางวัลของเราเนี่ยสี่รอบทุกรอบมีจักรยานหมดเฉลี่ยกันรอบละห้าคันเพราะฉะนั้นในอ่างนี้ยังเหลืออีกสี่คัน
อ่านะคะ
ใครจะเป็นผู้โชคดีเอาเดี๋ยวลุ้นกันจากคูปองสองร้อยห้าสิบใบมาแล้วผู้โชคดีคนที่หนึ่ง
นี่ค่ะนี่ค่ะ อ่า นางเงือกในใน
อ่
แหมน้องสม
กล้อง
า
บูรณ์ด้วย
ในนางเงือกในรูปในภาพนะคะ คือพี่ไฝ
อันนี้ให้เลือกสีก่อนด้วยนะ
<laughs> พี่ไฝคุณออนนี่นะคะ
ให้เลือกสีก่อนด้วยชอบสีอะไร
มาก่อนเลือกก่อน
โชคดีก่อนได้เลือกสีก่อนนะครับผม
ค่ะจักรยานจากวิริยะประกันภัยจัดให้เรายี่สิบคัน
เอ ใช่แล้วครับ
ปีนะคะ
เอาไปปั่นออกกำลังกายเอาไปปั่นแบบชิลๆสบายๆเรียกว่าเป็นอุปกรณ์ในการออกกำลังกายอย่างหนึ่งเหมือนกันเนาะพี่นันเนาะ
อ่า ใช่ ใช่
โอ้โหสีฟ้า
นะสีฟ้าสดใสเรามีสีฟ้าสีแดงสีชมพูสีเขียวใช่ไหม
เป็นจักรยานสีฟ้า ครับผม
อ่าหลากสีสันเลยอ่าน้ำเงินน้ำเงินก็มี อ่า แม่จักรยานคนได้นี่ดูไซส์แบบพอดีกันเลยเนาะ
นี่ค่ะคนแรกคนแรกนะ
พอดีเลย
ปัญหาคือ
คะอุ้ยจักรยานคันแรกค่ะ
น้องปั่นเป็นหรือเปล่าเนี่ย
ปั่น
น้องปั่นได้ยัง
เย
เป็นเด็กสมัยนี้เก่งครับผม
้
อ่า
ทำได้ทุกอย่างเลยนะครับอ่ะ
โอ้ยนี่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 อ่ะ
อ่าอ่าขอเสียง ให้ทีกับคนแรก
mini heart หน่อย mini heart หน่อยเอ
คันที่หนึ่งของเรา
mini heart หน่อยช่างภาพสื่อมวลชนเก็บภาพได้เลยนะฮะนี่นะครับเดี๋ยวท่านรองจะรอคันต่อไปไหมครับกำลังตักกันอยู่ตอนนี้
เย้คนแรกนะคะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามี
น้องคนแรกได้แล้วได้แล้วนะคะ
จักรยานออกอีกนะเดี๋ยวเรียกอ๋อ
แล้วเราก็เลยต้องชักภาพเป็นที่ระลึกกันสักหน่อยนะคะ
เดี๋ยวต่อเดี๋ยวต่ออาจจะใกล้ๆนี่แหละนะครับผมเพราะโอกาสในการได้จักรยานเนี่ย
สวัสดีคุณวัยรุ่นวัคซีนนะคะบอกสุขสันต์วันเด็กทุกๆท่านนะจ๊ะ มาแล้
เรียกว่าเข้า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวตัก
วนะคะ
ใกล้มาทุกทีใช่
ไข่ต่อเลย
มาแล้วมาแล้วมา
อ่าคันที่หนึ่ง
นะฮะ
แล้วนะ
น้อง
มา
คะ
เอากลับบ้านยังไงคะลูกมีรถมา
แล้ว
นะคะ
ไหม
เดี๋ยวเราคุยกับน้องกันสักนิดหนึ่งเออ
มีนะถ้าไม่มีใส่รถป้าได้นะ
เอาเอามุมตรงนี้ไหมเอา
นะคะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อใจป้า
มุมตรงนี้ไหมจะได้ใกล้ๆ
มาค่ะ
อ่าตอนนี้อ่างไข่ก็
เดี๋ยวเราจะคุยกับน้องนะ
จะเดินทางไปยังจุดประจำการนะครับเพื่อให้
สักนิดหนึ่ง มาเลย
อ้าว
น้องๆเนี่ยได้ตักไข่
มามาตักกัน
กันคุยกันหน่อย
นี่คือการตักไข่รอบแรกนะครับนี่คือรอบแรกเท่านั้นนะครับจักรยานออกแล้วด้วยความ
ต่อ
นี่นี่นี่น้องอยู่นี่น้องอยู่นี่นะ
รวดเร็ว
เชิญค่ะ
คะ
วันนี้ท่านรองมานี่บริการตักไอติมมาให้ด้วยตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นเป็นเกียรติเป็นศรีมากนะต้องไปทานไอศกรีมจากกองตำรวจสื่อสารนะคะท่านรองบริการเองเลย
สวัสดีค่ะมาเร็วเราคุยคุยคุยกันแป๊บนึงคุยกันแป๊บนึง นี่ถามความรู้สึกดีกว่านะคะตอนนี้นะคะทยาอยู่กับ
อ่ะคุณรัตดาวันมาลุ้น ลุ้นตักไข่กันหน่อยเร็วจักรยานเพิ่งออกไปหนึ่งเท่านั้นเอง
น้องชื่อน้องอะไรเอ่ย โดล่า อะไรนะ
เดี๋ยวลำดับต่อไปเดี๋ยวจะมีทุนการศึกษาด้วยค่ะพี่นางพี่ปุ้มนะคะ
โดล่าลอล่าลอล่า ตักซื้อซื้อมากี่บาท ซื้อมากี่ใบ
มีทุนการศึกษาจากไอ
สามใบสามใบแล้วได้เลย
โอ อีกรุงเทพประกันภัยออกแล้วหนึ่งรางวัล
รู้สึกไงบ้าง
รางวัลละสองพัน
ดีใจ
บาทด้วย
ดีใจ
อ่
นะคะ
ปีที่แล้วมา
าได้
โชคดี
ไหมจ๊ะ
ไม่มาเลยมาเล
ไม่ได้มาปีนี้มาปีแรกเหรอหูมาปีแรกก็ได้เลยนะคะโอ้นะอันนี้ก็ได้จักรยานจากวิริยะประ
ย
อ่าเดี๋ยวรอดูนะคะใครจะได้รางวัลในรอบนี้
กันภัยไปนะคะดีใจด้วยนะ
ถูกต้องนะคะ แล้วก็มีจักรยานด้วย
ไปไปกล้องหน่อยเย้ขอบคุณค่ะ
จากวิริยะประกันภัยขอเสียงหน่อยขอเสียงปรบมือให้วิริยะ
จ้า
น่า
ประกันภัยหน่อ
น้องได้แล้วน้องได้แล้ว
ย
โอเค
นะคะ
กล้องนี้หน่อยกล้องนี้หน่อย bye bye มือหน่อยแล้ว
อย่างที่บอกนะครับว่าจัดเต็มนะฮะวันนี้ทั้งจักรยานนะครับแล้วก็
bye bye มือหน่อย โอเค ค่ะนะคะอุ้ยน้องได้ไปแล้วอ่ะนะคะน้องได้ไปแล้ว
อ่าคนที่ได้คนแรกนะครับทุนการศึกษานะครับผมเด็กชายสุภกร
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องจะขึ้นไปคุยกับดีเจพี่ตุ้มนะดีเจพี่ตุ้มนะว่าเพราะว่าน้องได้เป็นคนแรกใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวไปติดตามบรรยากาศอื่นๆกันนะคะ
เฉยกลางน้องน้องน้องพีทนะฮะ น้องพีทคุณแม่เมย์ใช่ครับผมตอนนี้กำลังโทรตามนะน้องพีทน้องพีท สุภกรเชิญด้านหน้านะครับรับรางวัลเลยนะทุนการศึกษา สองพัน บาท
ไอ โอ อี ปีนี้จัดทุนการศึกษามาให้เรา สามหมื่น บาท
ดังนั้นยังมีทุนการศึกษาอีกหลายทุนอยู่ในไข่ครับ
โอ้นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สิบสี่ทุนกระจาย
อ๋อ พอพอดีว่าน้องได้คนแรกเราก็ตื่นเต้นนิดหนึ่ง
ทุนละสองพัน บาท เอาขออภัยเหลือ สิบสี่ ทั้งหมดนะ สิบห้า ทุนนะคะ อ่า
อ่าเดี๋ยวการขึ้นไปบน
อ่ะน้องพีทมาหรือยังครับน้องพีท
ห้องดีเจของเรานะเราก็จะให้น้องเนี่ยได้ครบครบห้าคันนะคะในการตักไข่รอบแรกนะนะคะ
น้อง อ๋อ น้องพีทใช่ไหมน้องพีทใช่ไหมแม่เมย์ใช่ไหมครับอ่ะเชิญเลยเชิญเลย
แหม ขี่โชว์ไปเลย
มาแล้วครับผม
นะเราก็จะขึ้นไปคุยกันนะคะ
รับทุนการศึกษาจากไอ
พระโพธิสัตว์ครับพี่ตุ้ม
โอ อีกรุงเทพประกันภัยนะครับ
พี่ตุ้มกับพี่ตั้มนั่งคู่กันจริงเหรอ
นี่อ๋อน้องพีทตัวเล็ก
โอ้โห
มีเหรอข้างบนอ่ะใช่เหรอ
ผู้โชคดีทุนจาก ไอ โอ อี สองพัน บาทช่วยจับยกชูหน่อยชูหน่อย
เรา เราก็นึกว่าพีท
พี่ตั้มไม่มาไม่ใช่เหรอคะสวัสดีคุณศักดิ์ชัยค่ะบอกว่าสวัสดี
สิบขวบ พีทสิบขวบ
ไซส์ไม่เกี่ยวบุญ
ทีมงานคนขยัน
สาม
อ่
วาสนามา
ขวบพี
า
แรง
ทสามขวบ
นี่
มา
เอง
นี่นี่นี่
แรงมาก
ลูก แน่
อ่า สองพัน บาท
อ่ะเชิญตรงนั้นเลยครับผมให้ทีมงานเลย
ไอ ไอ โออี บอกว่าจะถ่ายรูปยังไงให้เห็นน้องเนี่ยยกน้องขึ้นด้วยยกอุ้มด้วย
<laughs> พี่บอยอุ้มเลยไหมคุณแม่อุ้มคุณแม่อุ้มนะ
นะ
ทุนการศึกษา สองพัน บาทนะครับจาก ไอ โอ อี กรุงเทพประกันภัยขอเสียงปรบมือด้วย
โอ้ออกอีกแล้วอ่ะออกอีกแล้วอ่ะออกอีกแล้วอ่ะ
ทำอะไรพี่แม่อยากลุ้นมั่งจังเลยคูปองเราเริ่มจำหน่ายแล้วนะ
นี่อันนี้เป็นทุนการศึกษานะคะ
รอบสอง
สองพันบาทจากไอโออี
รอบสองเริ่มจำหน่ายสองร้อยห้าสิบใบแล้วเดี๋ยวรอบสองหมดรอบสามเราจำหน่ายกี่โมงคะพี่
นะคะ โอ้ยสองพันบาทสองพันบาทก็ออกแล้วเหมือนกันนะอ๋อนะคะ
รอบต่อไปเราจำหน่ายสิบโมงครับผม
อาจจะดูแบบว่าวุ่นวายนิดนึงนะคะชุลมุน
อ่ารีบเลย
ใช
นิดนึง
่
ซื้อก่อนซื้อก่อนรอบนี้
แต่ แต่เป็นความ
อ่ะ
สองร้อยห้าสิบใบซื้อก่อนซื้อก่อน
ชุลมุนที่ น่ายินดีนะคะนี่เราดู
ซื้อก่อนลุ้นก่อนได้เลยครับผมแล้วก็คือคูปองนี้ไปยี่สิบบาทเท่านั้น
ว่าเราแบบว่าคนคนโคเลโคเลกันแบบนี้เลยนะคะ
นะฮะ
แล้วก็ลุ้นลุ้นรอบสองไม่สนใจเอาซื้อใหม่
นี่ค่ะ
ซื้อใหม่ได้เลยนะครั้
เย
อีก
บถ้าเป็นผมนะผมจะซื้อนี่ทีประมาณสักสิบใบยี่สิบใบ
น้องๆแบบ
ได้ไหม
ไม่ย่อท้อแล้วก็
รอบละ
สาม
เด็กๆเยอะ
สามใบ
สามใบ
มากๆจริงๆนะ
เท่านั้นนะครับเพื่อ
เท่านั้น
นะคะ
เป็นการกระจายของรางวัล
ใช่ความ
ค่ะ
กันนั่นเองนะครับผมเพื่อความ
ใช่แล้ว
แถวไปถึงไหนแล้วนะ
ยุติธรรมนะ
ค่ะ
ไม่ได้รอบนี้จักรยานเดี๋ยวออกรอบหน้าแน่นอนนะครับ
แถวไปถึงไหนแล้วนะ
เอ
นี่ค่ะ
จะหมดไข่จะหมดอยู่แล้วรอบนี้ทำไมจักรยานยังไม่ออกสักทีนะเพิ่งไปคันเดียวเอง
ในหนึ่งรอบนะคะที่เราตักไข่กันนะก็จะมีจักรยานห้าคันค่ะนะคะออกไปแล้ว
นะตกลงจักรยานเราเหลืออีกสี่ใช่ไหมคุณรัตวัน รอบที่หนึ่งห้าค่ะ ยี่สิบคันเรากระจายสี่รอบ
หนึ่งคันนะคะเหลืออีกสี่คันนะ
เหลืออีกสี่ช่วยมาเอาไปหน่อยสิ มาเอาไปหน่อยแล้วมา
<laughs> พี่ไฟ นี่นางเงือกตัวนี้นะปีนี้นางเงือกอวบมาก <laughs> ปีนี้นางเงือกอวบมาก
นี่เทคนิคของเจ้าตัวเล็กเลยค่ะตักทีเดียวสิบเหมือนกัน
<laughs> เดี๋ยวเราเดินไปดู เดินไปดูเดินไปดู
แล้วกินทีละหนึ่ง
นี่อุ้ยท้ายแถว
เรามีเทคนิคการตักไข่ยังไงให้ได้รางวัลนะครับจากคุณจิตผ่องใสศรีบางพลขอเสียงปรบมือหน่อยครับพี่เปา
ทำไม ทำไมแบบแถวยาวขนาดนี้นะ โอ้ นะคะแล้วนี่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดินมาดูตรง
ตักยังไง
ซ้ายลงมาด้านขวามือค่ะลูก
ตัวตักไข่นี่คนละจุดกันนะคะแต่อยู่ใกล้ๆกันนะ
โอ้
สวัสดีท่านที่เข้ามาติดตามด้วยนะคะ
ขณะนี้เราได้พบสิ่งของตกหล่น
นี่ค่ะ
Lost and Found
ว้าว
Lost and Found สดๆไม่ต้องออกให้ทิ้งเลยแว่นตา
แถวยาวมากแถวยาวมาก แถวยาวมากนะจ๊ะนี่
ใครทำแว่นตาหล่นนะครับเป็นแว่นตากรอบโลหะเนาะ
โอ้
อ่าแล้วก็
แถวยาวมาก
นะฮะใช่ไหมแว่นตา
ยาวมาถึงนี่เลยค่ะโอ้ยล้นไปนี่แล้วนอกประตูแล้วนะคะ
อ่าแว่นตาโลหะครับ อ่า
ล้นไปนอกประตูแล้วนะคะ
ขอบคุณมากครับน้องๆที่ถือว่าเป็นจิตสาตั้งแต่รุ่นวัยเยาว์เลยเนาะเจอของหายเก็บของได้อย่าลืมนะครับผม
<laughs> นี่ค่ะ ว้าวว้าวว้าว
หนึ่งหกสี่สี่โทรฟรี Thailand Lost and Found เอฟ
การตักไข่รอบแรกเริ่มขึ้นแล้วนะคะ
เอ็มเก้าหนึ่ง
แล้วก็บอกนิดนึงนะ
ซ้ายมือ
ครับ
คูปองหมดเมื่อไหร่ส่งคนมาบอกด้วยนะ
จักรยานออกไปแล้วหนึ่งคันนะคะ
เดี๋ยวจะไปกันเจ้อเพราะรอบสองเนี่ยเราก็สองร้อยห้าสิบใบเหมือนกัน
นี่ อันนี้เป็น ไอศคร
ใช่ครับผมแล้วก็มีจักรยานทุกรอบนะฮะตอนนี้นะฮะ
ีมนะคะ ไอศกรีมมหาชัยนะจากกองตำรวจสืบสวนสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะนี่ท่านผู้กำกับตักเองเลยนะคะ
น้องๆกำลังทยอยเข้ามาจากหน้าปากซอยแล้วนะครับผมทักทายน้องๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะถ้าเข้ามาแล้วใน
คือ
อ่านะคะน้องๆอากาศเย็นๆก็
ช่วงนี้ก็อย่าลืมซื้อคูปองมานะครับ
คือเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไปซื้อคูปองลงทะเบียนก่อนเพราะว่าแค่ลงทะเบียนมาปุ๊บรับปั๊บ
กินไอติม <laughs> ก็ ก็ดีไปอีกแบบนะคะ อันนี้ก็จะเป็น
รับโชค
เออ
ซุ้มของการ
ก่อนเลย
ใช่
มีอุปกรณ์การศึกษาแล้วก็ในถุงอุปกรณ์การศึกษาดูให้ดีนะ
ถ่ายรูปนะจ๊ะ นะคะ photo booth จ้ะ
มีสายชาร์จด้วย
อ่
เมื่อ
นี่
า
วานเรามีผู้ใหญ่ใจดีนะขับ
ค่ะมาเลยนะคะ
ครับ
รถมาจากนู่นเลยพระรามสอง
และเพนหน้านะคะ
นะเอาสายชาร์จมาใส่ใส่กล่องอุปกรณ์การศึกษาให้เรา
อุ๊ยเพนหน้าเริ่มแล้ว เพนหน้าเริ่มแล้วนี่นี่
สายชาร์จมือถือหรือว่าสายชาร์จรถครับ
นะ สายชาร์จมือถือแล้วก็บอกว่ามีหัวเสียบหลายหัวใช้ได้หลายรุ่นหลายยี่ห้อมากนะ
คนนี้เพนเป็นอะไรเนี่ยผีเสื้อ นะ ยิ้มหน่อยคนสวย
เอ๊ะจักรยานคันที่สองสามสี่ห้า
ผีเสื้อ เออนะคะปีนี้กิจกรรมเยอะมากเลยนะที่บ้านสวพเก้าหนึ่งของเรา
ทำไมออกยากจังเลยเนาะ
ในวันนี้นะครับจริงๆก็
นะคะแล้วก็น้องๆก็ชอบมา
นอกเหนือจากกิจกรรมแล้วก็จะมีอาหารการกินนี่เพียบเลยน้องๆไม่ต้องกลัวหิวนะครับมีโซนขนมปังนะครับที่อยู่ด้านหน้า
นี่นี่นี่ ไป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 กันต่อไปกันต่อ นี่จ้ะ
มีก๋วยเตี๋ยวด้วยเนาะพี่นัน
มีก๋วยเตี๋ยวนะคะของกินนะมีข้าวไข่เจียวนะคะมีอ
คือ ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยตอนนี้กี่โมงก๋วยเตี๋ยวเมื่อสักครู่ไปคุยกับแม่แม่ครัวมาแล้ว
แม่ครัวบอกว่า
ื่นๆอีกมากมาย
สิบโมงพร้อมเสิร์ฟนะพร้อมเสิร์ฟให้เลยสิบโมงก๋วยเตี๋ยวลูก้ชิ้นปลาปีนี้จัดมาทั้งหมด
นะคะ โอ นี่ค่ะนี่ค่ะ
ห้าร้อยคัน
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตรงเวทีกันเนาะ
โอ้โห
เต็ม
นะคะ ว่า
เบิ้ลได้นะแสดงว่าน้องๆเบิ้ลได้เลยนะครับ
จักรยานอีกสี่คัน
ไม่ไม่หมดไม่
ผม
จักรยานอีกสี่คันของรอบแรกนี่ทำไมเหนียว
เก็บไม่กลับ
ไม่หมดไม่กลับนะ
แน่นเหลือเกิน
อ่ะ
จักรยานอีกสี่คันของรอบแรกนะคะ
วันเด็กปีนี้นะครับวันเด็กหกแปดนะ เอฟ เอ็ม เก้าหนึ่งนะครับผมก็หลากหลายกิจกรรมเนาะอย่างที่บอกกันตอนนี้กิจกรรมตักไข่อยู่ด้านหน้านี้แล้วนะครับถือว่าซื้อคูปองแล้วยังไม่ทราบว่าถังไข่นะอ่างไข่อยู่ตรงไหนอยู่ด้านนี้นะครับด้านหน้านี้เลยกำลังต่อแถวใครซื้อคูปองแล้วนะครับสีชมพูกับการตักไข่รอบแรกต่อคิวได้
ตักไข่ตักไข่ตักไข่ พี่ไฟ อ่าพี่ไฟ พี่ไฟจักรยานอีกคันอีกสี่คันทำไมมันเหนียวจังเลยล่ะ
ตอนนี้เนี่ย
เลยนะครับ
เหนียวมากปีนี้นะคะ เพราะฉะนั้นน้องๆนะมีโอกาสจะได้เยอะเลยนะรีบๆมานะคะเรายังมีอยู่อีกออกไปแล้วหนึ่งคันเพราะฉะนั้นเหลืออีก
พี่อยากจะพูดถึงนิดนึงเพราะว่าจริงๆมีผู้ใหญ่ใจดีมากมายหลากหลายเลยเนาะอยากจะขอบคุณกันสักหน่อย เนาะเออนะครับผม
สิบเก้าคันนะคะ นี่จากวิริยะประกันภัยแล้วนอกจากนั้นนะ
มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่เรียกว่ามอบของขวัญนะครับให้กับน้องๆในวันนี้แจกจักรยานนะครับยี่สิบคัน
เดี๋ยวเก้าโมงครึ่งจะมีพี่ตูมตามเชิญยิ้มนะ มามอบความสุขให้กับน้องๆด้วยแล้วก็มีพี่ก๊อปปี้โชว์ไปของปอยฝ้ายนะ
จากวิริยะประกันภัยขอเสียงปรบมือหน่อยคร
แล้วก็มีทุนัการศึกษาด้วย
บ
ทุนละ สองพัน บาทสิบห้าทุนเอาไปหรือยัง
อ้าวข้าวเขาอยู่ไหน
อ๋อ นี่ไงเพนนานะคะ
อ๋อรู้สึกว่าจะเป็นน้องผู้ชาย
เดี๋ยวดูของคุณทยานะคุณทยาเพนนามาแล้ว มาเลยนะคะน้องๆ
น้ำหนัก ไม่ธรรมดาด้วย
ให้ดูให้ดูชุดโอ้โห
เขาหนักแน่นมั่นคงรับเป็นที่สอง
เงือกเงือกปีนี้อวบไปหน่อย
เดี๋ยวจะได้มอบกันนะครับตรง backdrop นี้นะฮะ
งวกงวกเงือกปีนี้ เป็นเงือกเลย
เออนะครับยินดีด้วยยินดีด้วยคันที่สองแล้วเหลือกี่คันอีกนะพี่นันอยู่ในอ่าง
เออนะคะขอโทษนะคะ อ่าให้ดูให้ดู
หาได้สามพัน
สามคันเท่านั้น
บรรยากาศความสนุกสนานขออภัยค่ะ
สองร้อยห้าสิบใบเนี่ยนะเรามีคูปองให้ลุ้นหนึ่งต่อห้าสิบที่จะได้จักรยานค่า
นี่นี่พี่ปุ้มดีเจพี่ปุ้มรัตดาวันนะคะ
ทุนการศึกษาจากไอ โออีคนละสองพัน
ก็
ใช่
นะก็เฉลี่ยมาทั้งสี่รอบทุนการศึกษาจากผู้ใหญ่ใจดีทุนละห้าร้อยบาทพร้อม
มาร่วมกิจกรรมกับน้องๆนะคะ ปีนี้นะคะเรา
และของรางวัลอื่นอีกมากมาย
ขอ นิดนึงนะหนึ่งคนต่อสามใบนะจะได้กระจายกระจายความสนุกกันไปนะคะ โอ้ยเมื่อไหร่จะออกหน้าอีกสี่คันของรอบแรกนะคะ
อ่ามา
สวัสดีท่านที่เข้ามาติดตามด้วยนะคะสุขสันต์วันเด็กครับผมนะคะ
คันที่สองนะฮะถ้าถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเลือกจักรยานได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมีพี่ๆนะครับผมจากวิริยะประกันภัยมอบให้นะครับ ซึ่งตอนนี้พี่นารีรัตน์สิทธิพันนสินนะผู้จัดการแผนกประชาสัมพันธ์ก็จะรอมอบจักรยานให้กับน้องๆนะฮะ
พี่ดีเจแหม่มคณิธามาแล้วค่ะ
อ่าผู้โชคดี
น้องมาเลือกจักรยานใช่ไหม เอาหาคุณแม่ก่อน
โอเค
ขอคุณแม่มาเป็นสักขีพยานด้วยนะน้องอะไรเอ่ย
นะอ่ะรอบแรก รอบแรกนะคะยังตักไข่กันได้อยู่นะแล้วเดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศ
แม่ชื่ออะไรน้องชื่ออะไร
ปริดาลูกชายตามหาคุณแม่ปริดาขอเสียง
อื่นๆกันอีกนะคะ เดี๋ยวรอบนี้ไลฟ์สดของรอบนี้เท่านี้ก่อนนะ
คุณแม่มารับจักรยานกับน้องด้วย
สวัสดีค่ะ
เรียกแม่สิลูก
นะเป็นลูกที่น่ารักมากเลย
ใช่ใช่